กินหนุก เที่ยวหนาน สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะเดินทางจากเชียงรายไปเชียงใหม่กันนะครับ อันนี้เป็นทางผ่านของเราพอดี น้ำพุร้อนที่เวียงป่าเป้านะครับ ที่เขาบอกว่าสามารถต้มไข่ได้ เพราะฉะนั้น เราก็แวะสิครับ อย่าไปรอ ถ้าเกิดผ่านไปเฉยๆแล้วไม่แวะนี่ผมว่าเสียดายแย่นะ อ่ะจริงๆ เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยให้เจ๊น้อยมาแช่ขา เฮ้ยเพื่อความสบายอกสบายใจแล้วก็สบายตัวของแก ก็ช่วยให้ผ่อนคลายได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลงอาบก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีใครว่าอะไร แต่น้ำมันจะตื้นนะครับ ลงไปเกือกกิ้งเอาเองนะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นบ่อที่ต้มไข่ได้นะครับผม เห็นไหมครับ น้ำเดือดปุดปุดปุดแต่บ่อนี้ ไม่ได้เป็นบ่อที่ต้มไข่นะครับ อันนี้เป็นบ่อที่ร้อนมาก คือห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดครับ เพราะว่าถ้าเข้าใกล้นี้โดนนี่ พองครับ เพราะร้อนมากครับ เนี่ยดูครับพ่นสูงมากครับ เป็นน้ำพุจริงๆ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงดูครับว่า น้ำพุนี่เขาพ่นแรงพ่นสูงขนาดไหน อันนี้ต้องบอกนะครับ ผมไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้นะครับ ผมต้องใช้ซูมเอานะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปใกล้นี่อย่างที่บอกครับพองครับ ถ้าใครพาเด็กมาด้วยก็ดูแลดีๆนะครับ อย่าให้เข้าใกล้เด็ดขาดนะครับผม ขอเตือนไว้ด้วยความหวังดีนะครับ นี่ไข่ร้านผมอยากต้มไข่ครับ ก็เลยอ่ะ ซื้อไข่ให้ เธอต้มซะ จะได้รู้ว่าสนุกสนานขนาดไหน แล้วก็นั่งรอกันไปครับ ก็ต้องใช้เวลาต้มพอประมาณนะครับ อ่ะมาครับ เดี๋ยวลองดูครับ ห้านาทีผ่านไป เดี๋ยวเรามาดูครับ เขาบอกว่า ห้านาทีก็สุก เราก็มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง อ้าวร้อนครับ <laughs> ร้อน เออ จับไม่ได้ครับ ผมก็เสียสละให้แฟนผมจับไปครับ ส่วนผมก็ขอถ่ายรูปแล้วกันครับ นี่ครับหน้าตา สรุปแล้วคือ ยังไม่สุกครับ ต้องเอาลงใหม่อีกรอบหนึ่งครับ มาคราวนี้ ลองใหม่อีกทีครับ คราวนี้ให้พี่ชายผมแกะแล้วกัน <laughs> แฟนผมน่าจะไม่ไหวครับ ร้อนเหลือเกิน เดี๋ยวลองมาลุ้นดูกันครับว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไร มีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วย โอ้ ท่าทางจะได้กินดีอยู่นะมั้งเนี่ย นี่ครับ โอ้โห เกือบจะยางมะตูมครับ แต่เลยยางมะตูมไปหน่อยนึง เห็นไหมครับ เด้ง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 อยู่ อ๋อ เขามีซอสให้ด้วยครับ ดีตรงที่เขามีซอสให้ด้วย กินกันเพลินเลย หลานสาวก็บอกโอ้ยอร่อยเหลือเกิน แหมไอตอนไข่ต้มที่บ้านนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะกินหรอก <laughs> นี่แล้วเจ๊น้อยก็ได้ของฝากกลับมาอีกแล้วครับท่าน เออนะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ถ้ามีกระดิ่งก็ฝากสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรากันนะครับ คลิปหน้าเราจะได้ไปเชียงใหม่กันแล้ว คลิปนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากครับที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย